ซอไก่นะครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ซอไก่บ้านเด้อซอไก่บ้าน เมนูเด็ดๆนะครับมื้อนี้ ซอไก่ซอไก่ ซอไก่เด้อซอไก่ กินซอไก่ กินบ่เพิ่ม
ไหน
กินบ่ซอไก่
ไหน
นี่ไง
ไม่กิน
เดี๋ยว ซั่วไก่ซั่วไก่ เบิ่งเบิ่ง ทำ
หอม
ฉีกเนื้อมันออก
หอม หอมเกิน
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอะไร
ฉีกให้มัน
เศษ
ฉีกให้มันเล็กๆซอไก่ผู้ไทยเด้อ วันนี้เอ็ดซอไก่ กินไหมตับไก่เพิ่ม
ฮะ
กินตับไก่ไหมครับ
ไม่กิน
กินอะไรเพิ่มจะกินอะไร
โจ๊ก
โจ๊กเหรอ ชอบนี่เหรอ
ไม่กินไก่บ้าง
มาเบิ่งวิธีซอไก่เลยพี่น้องเอ้ย
ซอไก่ซอไก่
ซอไก่
ซอไก่
ซอ
ซอ
ซอไก่
ซอไก่ ซอซอไก่
ซัว
ซั่วไก่
อืม
<laughs> ซั่วไก่
ซั่ว
10 บาทเอง 10 บาทนะ
ประมาณ10 บาท
ไปซื้อถ่าน ถ่านหมด
ซอไก่เลยพี่น้องเอ้ยซอไก่ซอไก่ซอไก่
ซอ ซั่วไก่ ซั่วไก่ซั่วไก่
ซอไก่บ้าน